วันนี้คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มีการประชุมนะครับพิจารณาเรื่องที่ สำคัญ นะครับ ก็ จะเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของพวกเรานะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับตามที่ จังหวัดโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้ ออกคำสั่งนะครับให้มีการปิดสถานที่ที่ จะมีผู้คนนะครับเข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมากและอาจจะเป็น อันตรายต่อการแพร่ระบาดนะครับ ซึ่งเราดำเนินการไปเมื่อคืนแล้วนะครับ ทีนี้ก็มีในส่วนของสถานที่ที่เป็น สถานบริการนะครับหรือค่ายสถานบริการ ซึ่งใน คำสั่งเดิมนะครับ เราได้มีการ เปิดโอกาสนะครับให้ สถานบริการเหล่านี้ถ้า มีความจำเป็นนะครับในเรื่องของพนักงานซึ่งจะต้อง ไม่ตกงานเนี่ยนะครับปรับ ถ้าสามารถปรับได้ให้ยื่นความประสงค์ มาเพื่อที่ทางเจ้าที่จะได้ไปตรวจสอบในเรื่องของความปลอดภัยนะครับอันนั้นเป็นของเดิมนะครับ แต่เมื่อคืนนี้นะครับเอาเรียนอย่างนี้นะเมื่อคืนนี้ทาง คณะทีมงานนะครับได้ไปตรวจสอบแล้วเนี่ย เห็นว่านะครับ แนวทางเดิมนั้น อาจจะ ควบคุมได้ยากอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับอาจจะมีผู้ที่ไม่มีวินัยลักลอบ นะครับ ฝ่าฝืนหรือปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง ในวันนี้ก็ได้มีการพิจารณาทบทวนนะครับ และก็ถือเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็คือ สถาน บริการ หรือสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการถือปฏิบัติเช่นเดียวกันหมดนะครับต้องอยู่ในกำหนด ปิดเป็นการ ชั่วคราวนะครับ14 วันก็คือถึงวันที่ 1 เมษายน ถือปฏิบัติเหมือนกันหมดนะครับเพื่อที่ว่าตรงนี้จะทำให้เกิด ประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการควบคุมอย่างเต็มที่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือสิ่งที่ พวกเราได้เรียกร้องกันมากนะครับ การเปิดเผยถึงจำนวนผู้ที่อยู่ในข่ายเฝ้าระวัง ผู้ที่ติดเชื้อหรือผู้มีโอกาสติดเชื้ออะไรทั้งหลาย รวมถึงไทม์ไลน์เส้นทางอะไรทั้งหลายนะครับเพื่อที่ว่ากลุ่มบุคคลที่อยู่ในไทม์ไลน์เนี่ยจะได้เฝ้าระวังป้องกันนะครับซึ่งตรงนี้ นะครับ ที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันเลยนะครับว่าเพื่อประโยชน์ในการป้องกันนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ นะครับ ก็จะเผยแพร่สู่สาธารณะนะครับแต่จะขอสงวนชื่อนะครับขอสงวนชื่อตัวบุคคลนะครับ อันนี้ก็ ด้วยความยินดีนะครับและเต็มใจ และจริงๆนะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการที่จะขอให้ จังหวัดเชียงใหม่มีคำสั่งถึงทุกหน่วยราชการนะครับ ไม่ให้มีการจัดสร้างเอกสารใดๆเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะครับที่จะเผยแพร่ต่อสาธารณชนอันจะนำไปสู่ความสับสน นะครับตรงนี้ก็ วันนี้นะครับทางสำนักงานจังหวัดก็มีหนังสือแจ้งทุกส่วนราชการนะครับว่าขอให้ใช้ถ้าจะนำข้อมูลไปเผยแพร่ขอให้ใช้ข้อมูลจากศูนย์เฉพาะกิจนี้เพียงแห่งเดียวแล้วก็เป็น ข้อมูลที่มีการรับรองจาก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ส่วนกรณีเรียกร้องผู้สื่อข่าวอันนี้ก็เป็นส่วนของท่านนะครับ อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการ เยียวยานะครับให้กับสถานบริการ เหล่านี้นะครับก็คือ ทางจังหวัดนะครับ ได้มอบหมายให้ท่านรอง วิรุณนะครับซึ่งเป็นรองทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยได้ ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับเพื่อรวบรวมนะครับ สิ่งที่เป็นความเดือดร้อน นะครับ จากทั้งหอการค้าจากทั้งสภาอุตสาหกรรม นะหรือส่วนอื่นๆทั้งหลายนะครับเพื่อประมวลและพิจารณาดูว่า จะสามารถมี แนวทางหรือวิธีการในการที่จะช่วยเหลือ บรรดาสถานที่ที่ต้องปิด นะครับที่ให้ความร่วมมือกับทางราชการในการปิดการให้บริการเหล่านี้อย่างไรนะครับซึ่ง ทราบว่าท่านรองวิรุณนะครับจะได้ มีการนัดหมายส่วนที่เกี่ยวข้องมาประชุมกันในอาทิตย์หน้านะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ การบริหารจัดการ นะครับในส่วนของ การดูแลการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ อีกส่วนหนึ่งซึ่งจะเป็นส่วนที่เป็นเรื่องของกระบวนการทางการสาธารณสุขนะครับ ก็ขออนุญาตทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล นครพิงค์นะครับในฐานะโฆษกของคณะกรรมการได้นำเรียนครับ
ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยเรื่องของสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะครับ สถานการณ์ของประเทศตอนนี้ณ วันที่ 19 มีนาคมนะครับ เวลา 16:00 เมื่อวานนะครับ ตอนนี้เรามีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 272 ราย เมื่อวานเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 60 ราย ซึ่งพวกเราคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ในประเด็นของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อย่างเป็นทางการเมื่อ 16:00 น.เมื่อวานเนี่ยเรามีผู้ป่วยยืนยัน 2 รายนะครับ ก็ได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ล่าสุดตอนนี้ ยืนยันเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ซึ่งใน ภาพฉายก็คงจะได้ขึ้นได้เปลี่ยนแปลง ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็น3รายนะครับ ผู้ป่วยยืนยัน3รายนะครับ และในวันนี้เองเนี่ยเรามี ผู้ป่วยที่ ผล การตรวจเบื้องต้น ในจากศูนย์วิทยาศาสตร์เชียงใหม่เรานะครับเพิ่มขึ้นมาอีก1รายนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะครับว่าเป็นมายังไงนะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ในล็อตใหม่ล็อตล่าสุดไม่นับที่กลับบ้านไปแล้วนะครับคนจีนที่กลับบ้านไปแล้วเนี่ยตอนนี้เรามีผู้ป่วยอยู่8ราย นะครับ ในอีกส่วนหนึ่งก็ในเรื่องของการที่พี่น้องประชาชนเนี่ย เจ็บป่วยแล้วก็เข้าข่ายในการเฝ้าระวังของเราที่เราเรียกว่าผู้ป่วย PUI เนี่ยนะครับ PUI หรือปุ๋ยที่เราเรียกกันเนี่ย ตอนนี้ เรา ตรวจไปแล้ว นะครับเมื่อวานนี้มีผู้ป่วยรายใหม่อยู่8ราย นะครับที่เข้ามา สอบสวนแล้วก็มาตรวจนะครับ จาก ข้อมูลสะสมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราตรวจไปแล้ว368นะครับตอนนี้ยังเหลืออยู่ที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ที่24ราย นะครับ อันนี้เป็นข้อมูล การเจ็บป่วยนะฮะส่วนเรื่องของการติดตามนะฮะผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศนะครับในกลุ่มเสี่ยงซึ่งได้รับข้อมูล จากหลายภาคส่วนซึ่งเราติดตามอยู่ในพื้นที่นะครับตอนนี้มียอดทั้งสิ้น367ราย นะฮะ ติดตามครบเรียบร้อยละครบ14วันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับพ้นไปละนะครับ185รายนะฮะในส่วนของสีฟ้านะครับ ในจำนวนที่เหลือนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านดูแลอยู่ที่บ้านเป็น home quarantine นะฮะ153รายนะครับแล้วก็เป็นอยู่ในศูนย์ของเราที่เราเรียกว่า local quarantine นะฮะอีก13นะครับข้อมูลที่ส่งมาจากส่วนกลางเนี่ยเราไปติดตามแล้วไม่พบตัว นะครับไม่พบตัวอยู่16ราย ตอนนี้นะครับก็ยังติดตามอยู่นะครับ ขอภาพถัดไปครับ นี่ในประเด็นที่ พี่น้องประชาชนส่วนโรคของเราเนี่ยนะครับเราพบว่ามี คนกลุ่มเสี่ยงนะครับอยู่13คนเสี่ยงสูงนะครับอยู่13คน คำว่าเสี่ยงสูงก็คือบุคคลนะครับไม่ใช่สถานที่นะครับ เพราะเขาไปอยู่ด้วยกันนะฮะแล้วร่วมโต๊ะใกล้ชิดกันชนแก้วกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อยู่13ท่านนะครับ เราตรวจเจอทั้งหมด นะครับก็ประกอบไปด้วยวันนั้นนะฮะมี316กับภรรยา นะครับก็คือ338นะฮะสีขาว คือ316นะครับ338 356 345นะครับ353 362และล่าสุดที่ผมเรียนเมื่อกี้ไม่อยู่ในภาพฉาย ก็คือ คุณ405นะครับที่ ผล ขึ้นมาใหม่เราตรวจพบใหม่นะครับเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ยืนยันนะครับยังเป็น แลบ ที่เชียงใหม่ที่เดียวนะครับยังเป็น1แลบนะครับส่วนคนที่มีผลยืนยันเพิ่มเติมขึ้นมาจาก1เป็น2ที่ได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับก็คือคุณ353นะฮะซึ่งไปตะวันแดงด้วยกัน นะครับในวันที่8มีนา ที่เหลือทั้งหมด นะครับใน13คนเนี่ยเราตรวจครบทุกคนนะครับที่เหลือทั้งหมดผลเป็นลบนะครับผลไม่พบเชื้อ ไม่พบสารพันธุกรรม นะฮะ ทีนี้ ก็จะในกลุ่มเนี่ยพอเลิกจากตะวันแดงเขาก็จะไปอีก2ที่ นะครับก็คือที่ Pretty Exclusive นะครับกับ Take It ในวันเดียวกันนะครับก็คือหลังจากนี้ ไปด้วยกัน3ท่าน นะครับไปทั้ง2ที่3ท่านนะฮะ316 345 362เนี่ย ไปทั้ง2ท่านไปทั้ง3ท่านไปด้วยกันนะครับหลังจากนั้นก็กลับบ้านนะครับ ในกรณี พื้นที่สีแดงเนี่ย นะครับ ในห้วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเราใน กลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเราได้นำ กลุ่มเสี่ยงมาตรวจ หาเชื้อทั้งหมดแล้วนะครับต้องยืนยันอย่างนี้ ที่เหลือก็จะเป็นแค่กลุ่มที่เข้าไปในช่วงเวลาเดียวกัน นะครับในช่วงเวลาเดียวกันซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงน้อยนะครับมีโอกาสติดเนี่ยน้อยมากเพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะครับความเสี่ยงมีอยู่อย่างเดียวก็คือเช่นไปบังเอิญไปอาจจะไปเข้าห้องน้ำแล้วจับลูกบิด ประตู อันเดียวกันบานเดียวกันซึ่งอันเนี้ยเราตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหมครับว่าจะมีท่านใดบ้างนะฮะซึ่งแม้แต่นะครับ รายชื่อทั้งหมดเนี่ย จะมีบางท่านที่แยกตัวไป นะครับที่อื่นก่อนป่วยนะครับซึ่งอันนั้น ไม่มีความเสี่ยงนะครับ ยกเว้นว่าในห่วงเวลาที่เขาเริ่มป่วยแล้วแต่อาการไม่มากแต่ยังไม่มาโรงพยาบาลนะครับเราถึงได้โค้ดเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับต้องนำเรียนย้ำอีกทีนะครับไม่ใช่สถานที่แต่เป็นห่วงเวลาของการไปใช้บริการนะครับในสถานที่เดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างกรณีของ316เนี่ยเขาก็ไปงานศพ นะฮะแต่ไปแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ กลับบ้าน นะฮะซึ่งก็จะไม่พบผู้เสี่ยงสูงนะครับ ในกรณีของบ่อนไก่นะครับก็เช่นเดียวกันเพราะว่าเราไม่ทราบว่ามีใครอยู่ใกล้ชิดเขาบ้างเพราะในลักษณะพวกเราคงทราบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตค่อยนั้นนะฮะ จะมี345ที่เข้าไปแต่ไม่ใช่316นะครับ ไม่ใช่คุณ316ที่ไป คุณ362ไปใช้บริการที่กู๊ดวิว เมื่อวานได้นำเรียนต้องกราบขออภัย ในเรื่องของข้อมูลนะครับถ้าต้องกราบขอบพระคุณทางเจ้าของร้านที่กู๊ดวิวเนี่ยได้กรุณาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดซึ่งทำให้เกิดมีความสับสนเรื่องข้อมูลอยู่ตอนนี้เราจึงขออนุญาต ลบเรื่องของสาขาและวันที่ออกก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบให้แน่นอนว่าจริงๆแล้วเป็นวันไหนสาขาไหนที่แน่นอนแต่ต้องนำเรียนครับ ย้ำอีกทีว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องสถานที่ มันเป็นเรื่องของเวลา และสถานที่ที่เขาไปเจอกันเท่านั้นเองเพราะผ่านมาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีเชื้อ หลงเหลืออยู่แล้วนะครับต้องยืนยันอย่างนี้นะครับก็จะเหลือแค่ผู้สัมผัสที่เราเป็นห่วงเราถึงตั้งคณะกรรมการเลยได้ต้องประกาศว่าถ้าใครไปช่วงนั้นแล้วมีอาการไม่สบายก็ติดต่อเรามานะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้นำเรียนว่าจะทำอย่างไรนะครับจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับอันนี้นอกจากนี้เนี่ยก็จะมี อีกหลายรายซึ่งเขาก็จะไปแต่ว่าไม่มีนัยยะสำคัญมากเพราะว่าไม่ได้ ไปเจอผู้คนอะไรไปสังสรรค์ไปสถานที่ปิดสถานที่มีความเสี่ยงสูงนะครับก็ ขออนุญาตไม่ได้นำเรียนตรงนี้แต่ถ้า มีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบนำมา แจ้งต่อสื่อมวลชนและประชาชนนะครับ ในเรื่องประเด็นของการปฏิบัติตัวนะครับ สไลด์ถัดไปครับ ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาละตัวเขาไปอยู่ที่ไหนได้นำเรียนไว้หมดเรียบร้อยนะครับ ตัวภรรยาเองเนี่ยก็มีกลุ่มเสี่ยงเราได้นำก็คือเพื่อนที่ทำงานทั้งหมดเท่านั้นนะครับเขาเข้าไปแค่นั้นก่อนป่วยนะฮะเราได้นำทุกคนที่เสี่ยง ตรวจเรียบร้อยหมดแล้วครับก็ไม่พบการติดเชื้อในสถานที่ทำงานท่านอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับที่ รายชื่อที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับตามรหัสที่ขึ้นมาเนี่ยกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดได้เข้ามาหาเราแล้วก็ตรวจยืนยันเรียบร้อยละในช่วงนี้ก็จะเป็นเหลือแค่ว่ารอให้พ้น14วัน นะครับถ้าเขามีอาการซึ่งเราได้นำไปละก็สามารถที่จะเข้ามาตรวจได้